รู้แล้วรวย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมพงษ์พสุอุณาพรหมและรายการรู้แล้วรวยนะครับ รายการที่จะพาท่านผู้ชมมาพบกับโอกาสทางธุรกิจ และผลิตภัณฑ์ที่น่าสนใจของ Giffarine ครับ วันนี้แขกรับเชิญคนพิเศษจะมาเล่าให้เราฟังนะครับว่าในช่วงนี้เราจะมีผลิตภัณฑ์อะไรที่สามารถสร้างรายได้และสร้างอาชีพให้กับทุกทุกท่าน เรามาพบกับเธอกันเลยดีกว่านะครับ ผู้บริหารระดับ Paradise คุณอลิสากองเงินนอกครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์
ยินดีต้อนรับคุณอ้อยเข้าสู่รายการของเรานะครับ
ค่ะ
แล้วก็รายการของเราเนี่ยจะเป็นรายการที่เราเอาประสบการณ์จากแขกรับเชิญคนพิเศษเนี่ยมาแบ่งปันให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันว่าส่วนใหญ่แล้วแขกรับเชิญของเราเขาชอบสินค้าอะไร ประทับใจสินค้าอะไร
ค่ะ
และวิธีการไปทำธุรกิจเนี่ยเขาทำยังไงกันบ้าง วันนี้ก็เลยเปิดฉากถามคุณอ้อยก่อนก็แล้วกันว่า
ค่ะ ค่ะ
กิฟฟารีนมีสินค้าเยอะ แต่วันนี้เนี่ยเลือกมาสองรายการมาพูดคุยกับเราเนี่ยมีอะไรบ้างและแต่ละตัวมีจุดเด่นยังไงครับ
ค่ะอาจารย์ต้องบอกว่าจริงๆแล้วชอบสินค้า Giffarine ทุกตัวนะคะอาจารย์แต่ว่าวันนี้เนี่ยหยิบยกมาสองรายการก็คือว่า
ครับ
Giffarine Edifying Body Lotion
Body Lotion ครับ
นะคะแล้วก็มี Canada Oil นะคะ
ครับ
คือที่หยิบหยิบยกมาเนี่ยต้องบอกว่าอากาศช่วงนี้มันมันหน้าหนาวแล้วนะคะอาจารย์แล้วหน้าหนาวเนี่ยต้องบอกว่ามันอากาศมันแห้ง
อ่า ครับ ครับ
พออากาศมันแห้งเนี่ยผิวกายเนี่ยนอกจากผิวหน้าที่แห้งแล้วเนี่ยผิวกายก็สำคัญค่ะอาจารย์
อืม ครับ
มันมันก็แห้งด้วยแล้วที่ที่สำคัญเนี่ยคือตัวตัวอ้อยเองเนี่ยคือเป็นคนที่ผิวแห้งมากๆแล้วด้วยจากการที่ใช้แล้วรู้สึกว่า
อืม
มันมันมันรู้สึกประทับใจแล้วก็รักเลยตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ก็เลยอยากจะมาบอกเล่าสิ่งดีๆในวันนี้ค่ะอาจารย์
ครับ ครับผม เพราะฉะนั้นตัวแรกเลยเนี่ย Body Lotion ก็มีอยู่หลายสูตร
ค่ะ
หลายกลิ่น ที่ชอบตัวนี้เป็นพิเศษ
ค่ะ
ประสบการณ์การใช้กับตัวเอง ใช้แล้ว ชอบเพราะอะไรฮะ
ชอบเพราะว่าด้วยสารสำคัญหนึ่งเลยนะคะอาจารย์ตัว
ครับ
Body Lotion Astaxanthin ขวดหลอดเนี้ยหนึ่งนะคะคือด้วยด้วยสารสำคัญเนี่ย
ครับ
astaxanthin อย่างที่หลายๆคนนะคะได้ทราบว่ามันช่วยในเรื่องของลดเลือนริ้วรอยต้านอนุมูลอิสระให้กับผิวนะคะทำให้ผิวกระจ่างใสเสร็จแล้วเนี่ยยังมีในเรื่องของคอลลาเจนเพราะอ้อยเนี่ยเป็นคนที่ผิวแห้ง
อืม ครับ อืม ครับ
หนึ่งเลยเนี่ยอยากจะหาอะไรที่เป็นคอลลาเจนให้กับผิวแต่มันเป็นผิวกายใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
ในหลอดเนี้ยมันเติมเข้าไปนะคะแล้วก็อีกสารสำคัญหนึ่งคือเป็นไฮยาลูรอนซึ่งเขาเรียกว่าเป็นการเติมน้ำให้กับผิวเพราะว่าตลอดเวลาเนี่ยหลายๆคนเนี่ยทาโลชั่นคือบำรุงผิวเนี่ยคือช่วงเช้าแล้วก็ก่อนนอนแต่ระหว่างวันเนี่ยนะคะแต่ระหว่างวันเนี่ยมันจะทำให้ผิวบางคนเนี่ยคือบางทีบางทีแล้วทาแล้วมันยังเอาไม่อยู่
อืม ครับ
นะคะตัวนี้เนี่ยมันสามารถใช้แล้วเอาอยู่ทั้งวันเลยค่ะอาจารย์
อืมแต่ว่าเห็นวางคู่กับอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็น เป็น Granada Oil
อีกตัวเนี่ยคือเป็น Canada Oil Canada Oil เนี่ยต้องบอกว่าด้วยสารสำคัญที่ที่ชอบเนี่ยคือ
ครับ
หนึ่งเลยเนี่ยมันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติไอ้ด้วยความว่าธรรมชาติจาก
ครับ
oil ธรรมชาติเนี่ยมันเท่าที่อ้อยได้ศึกษามาแล้วก็ได้ใช้เนี่ยมันมีน้ำมันมะกอกน้ำมันงา
ครับ
น้ำมันอาร์เกนจากประเทศโมร็อกโกนะคะ
อืม ครับ
แล้วที่สำคัญบริษัท Giffarine เนี่ยคุณหมอยังน่ารักใส่ในเรื่องสารสกัดทับทิมเข้าไปด้วยด้วยสี่สารสำคัญเนี่ย
ครับ
ใช้แล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันบำรุงผิวแล้วก็เติมน้ำแล้วก็เขาเรียกกักความชุ่มชื้นให้กับผิว
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อสองตัวนี้รวมกันถ้าถ้าเปรียบแล้วเนี่ย body lotion เนี่ยเป็นพระเอก
ครับ
ในดวงใจอ้อยนะคะแล้วก็ canola oil เนี่ยเป็นนางเอกพอสองอย่างนี้มารวมตัวกันนะคะมันทำให้ผิวเนี่ยจากแทนที่เราจะใช้แค่โลชั่นอย่างเดียวเนี่ย
ครับ อืม
นะคะเรามาใช้ oil ควบคู่กันนะคะ warm แล้วก็ใช้เนี่ยก็ทำให้ผิวเราเนี่ยมีความชุ่มชื้นแล้วก็เอาอยู่ทั้งวัน
ครับ อ๋อเอามาผสมกันเลย
เอามาผสมกันเลยค่ะอาจารย์
ครับแปลว่าความประทับใจส่วนตัวนำไปสู่โอกาสทางธุรกิจ
ค่ะส่วนตัว
แต่ว่าเวลาคุณอ้อยไปเล่าเรื่องนี้นะครับ ประสบการณ์การใช้ของเรากับวิธีการนำเสนอ พูดยังไง เล่าเรื่องยังไง คนจึงอยากซื้อครับ เพราะว่าตัว body lotion ก็มีอยู่หลายยี่ห้อในท้องตลาดนะครับ เพราะฉะนั้นความแตกต่างเวลาเรานำเสนอคุณอ้อยพูดยังไง
ก็หลักการนำเสนอคือสินค้าสองชิ้นนี้นะคะอ้อยก็จะพูดถ้าสำหรับเป็นคนที่เดิมทีรู้จักอยู่แล้วใช่ไหมคะอาจารย์อ้อยก็จะสอบถามว่าเออหน้าหนาวแล้วนะคะมีผลิตภัณฑ์ที่เติมน้ำให้กับผิวกายบ้างหรือยังผิวกายทั้งทั้งตัวค่ะมีหรือยังเขาจะบอกอะไรเขาจะบอกอะไรเหรอก็พอดีว่ามีผลิตภัณฑ์
ครับ อืมครับ
Giffarine นะคะเป็นสินค้าที่นี่แหละ
ครับ
body lotion astaxanthin หลอดนี้แหละนะคะ
อืม
คือมันมันเติมน้ำให้กับผิวได้จริงๆนะเขาบอกเหรอมันเป็นยังไงอ้อยก็เล่าเรื่องราวว่ามันดียังไงอย่างที่อ้อยได้เรียนอาจารย์ไปเมื่อกี้นะคะ
ครับ ครับ
แล้วเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็สนใจพอสนใจเสร็จแล้วอ้อยก็ทำการแนะนำให้เขาเนี่ยได้ทดลองใช้เลยค่ะอาจารย์หลักการทดลองใช้ง่ายๆค่ะอาจารย์วันนี้อ้อยขอทำให้อาจารย์ดูได้ไหมคะว่านำเสนอยังไง
ได้ได้ได้ ครับ
นะคะขออนุญาตนะคะก็เป็นการนำเสนอง่ายๆปกติแล้วเนี่ยเวลาแนะนำนะคะแนะนำแม้กระทั่งคนที่รู้จักหรือไม่รู้จักก็ก็ตามทีนะคะก็อ้อยก็จะพกนะคะเอ่อ
อืม
astaxanthin body lotion หลอดเนี้ยไป
ครับ
ไปตลอดเลยอยู่ที่ไหนก็จะไปด้วยก็บีบใส่ฝ่ามืออย่างนี้ค่ะอาจารย์นะคะเสร็จปุ๊บเนี่ย
ครับ ดูวิธีการบีบนะฮะ เราเรียกว่าบีบแบบคนไม่ขี้เหนียวเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ไม่ขี้เหนียวเลยค่ะบางคนอาจารย์ก็อาจจะไม่ไม่กล้าแต่แต่ในใจอ้อยมองว่าถ้าอยากเขาได้ลองสินค้าเป็นอะไรที่แบบไม่ขี้เหนียวเลยบีบเขาบอกว่าเปลืองนะเปลืองนะบอกว่าไม่ไม่เป็นไรค่ะอยากให้ลองถ้าลองแล้วชอบเนี่ยนะคะถึงจะประทับใจ
<laughs> อ่า อ่า ครับ
ค่ะแล้วก็การใช้ oil จริงๆแล้วมันมีสอง สองวิธีการใช้
ครับ
oil เนี่ยปกติต้องใช้หลังจากที่ตัวเขาเรียกว่าตัวเราต้องมีเกล็ดน้ำหรือหลังอาบน้ำที่ที่ที่มันยังคงมีเกล็ดน้ำอยู่แล้วเราก็ชโลม
อ่าหลังอาบน้ำครับ
oil ลงไปทำให้ oil เนี่ยซึมเร็วไม่เหนอะหนะนะคะนี่เป็น
ครับ ครับ
oil ธรรมชาติสกัดจากธรรมชาติไม่เหนอะหนะแต่วิธีที่สองที่มันเจ๋งมากเลยค่ะอาจารย์มันออกแบบมาคู่กันนะคะก็คือใช้ผสมกันเลยนะคะอ้อยก็จะหยดหยดอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์สองสามหยดเสร็จส่วนตัวอ้อยเองเนี่ยอ้อยก็หยดสองสามหยดแล้วอ้อยก็
อืม ครับ อ่า
warm การ warm เนี่ยทำให้เนื้อครีมเนี่ยนะคะเข้ากันรวมตัวกันแล้วก็เนียน
ครับ แหมดู วอร์มแบบคล่องแคล่วมาก
ค่ะ โอ้ยค่ะอาจารย์ทุกวันนี้แบบออกเป็นโหลๆค่ะอาจารย์
ครับ
จริงๆคือกดบีบที่ไหนได้ที่นั่นนะคะ
<laughs>
แล้วก็ก็สองข้างนะคะแขนสองข้างของของสมาชิกหรือคนที่เราอยากจะนำเสนอเนี่ย
ครับ
เราก็ลูบไล้ไปเลยนะคะอาจารย์ลูบไล้ไปเลยข้างเดียวนะ
อืม ครับ
ค่ะเพราะว่าจะได้ให้ให้เห็นความต่างพอลงแค่นี้อาจารย์เขาตัดสินใจซื้อเพราะว่าอ้อยจะเน้นในเรื่องของพยายามให้เขาได้รับรับสัมผัสทั้งห้า
ครับ
นะคะไม่ว่าจะเป็นหูได้ยินแล้วพูดละตามองเห็นละ
อืม ครับ
จมูกเนี่ยคือได้กลิ่นละหอมมากกลิ่นเนี่ย
ครับ ครับ
พอดมบอกหอมหอมแค่นั้นแหละยังไม่รู้เลยนะบางคนยังไม่ได้ลงเลยนะอาจารย์พอไอ้ลงเสร็จปุ๊บได้สัมผัสทั้งกายปากอ้อยก็พูดผลิตภัณฑ์โอ้โหอาจารย์แค่นี้ค่ะเขาก็จะแบบบางบางคนก็ซื้อสองสามหลอด
อืม <chuckles> ครับ ครับ อา
เพราะว่าอะไรเผื่อลูกหลอดนึงคือลูกมีกี่คนก็นี่แหละค่ะ
ครับ
ก็ลงไปนะคะลงข้างเดียวนะคะอาจารย์
อา
แล้วก็เอามาเทียบกัน
ครับ
แล้วมันจะเป็นอะไรที่แบบผิวใสขึ้นณเวลานั้นเลยค่ะอาจารย์ผิวเด้งเลยเพราะอ้อยเป็นคนที่ผิวแห้งเขาเขาจะเห็นผิวอ้อยมาตลอดหลายๆคนนะนะที่ที่รู้จักกันแล้วส่วนคนไม่รู้จักกันเนี่ยแค่ทำแบบนี้ค่ะให้ได้สัมผัสเขาเรียกว่าโสตประสาททั้งห้า
อืม ครับ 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 อืม ครับ
ตัดสินใจเลยค่ะอาจารย์
ที่สำคัญก็คือราคาเนี่ยเขาซื้อไหวจับต้องได้ด้วย
ค่ะอาจารย์
ถูกไหมครับ และแปลว่าไปที่ไหนก็ตามแต่คู่กัน
ถูกค่ะ
เรียกว่าคู่นี้เนี่ยเกิด
คู่กัน เกิดค่ะอาจารย์
ไปที่ไหนได้ทุกที่
ได้ทุกที่ตั้งแต่ตั้งแต่แนะนำมาต้องต้องบอกตรงๆเลยว่าอันนี้เป็นเรื่องจริงเลยไม่มีใครไม่ตัดสินใจซื้อค่ะอาจารย์ทั้งๆที่บางคนต้องบอกว่าเพิ่งซื้อมา
ครับผม อืม
แต่พอได้ลองเอาเอาเพิ่มด้วย
ครับ
ค่ะอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์
ท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็นเรื่องราวของการดูแลผิว ซึ่งง่ายมากเลยในชีวิตของ
ค่ะ
เอ่อ ชีวิตประจำวันของทุกๆท่านเนี่ย หลังอาบน้ำหลายๆคนก็ทาบอดี้โลชั่นอยู่แล้วนะครับแต่บอดี้โลชั่นที่เป็นสูตรพิเศษสำหรับการทำให้ผิวของเรามีความชุ่มชื่น
ค่ะ
และก็มีคุณค่าอื่นๆเนี่ย การนำเสนอแบบที่คุณอ้อยเล่าให้ฟังนี้ก็น่าสนใจทีเดียวนะครับ แต่เดี๋ยวในช่วงหน้าเราจะมาคุยกันถึงเคล็ดลับเพิ่มเติมว่าถ้าเราอยากจะสร้างรายได้เยอะๆจากผลิตภัณฑ์นี้เราต้องทำอะไรกันบ้าง ช่วงหน้ากลับมาพบกันนะครับ